อะไรคะเห็นไปเข้าโรงพยาบาล
เห็นบอกเข้าโรงบาล
เมื่อคืนเอ่อ พอดีเมื่อวานนี้ไปหาพี่บอยกับพี่แอนมาแล้วทีนี้พอขึ้นรถมาจะไปทานข้าวแล้วมันรู้สึกปวดหัวตอนตอนแรกยังปวดแบบเบาๆอยู่พอขึ้นรถไปถึงร้านนั้นร้านอาหารอย่างเงี้ยครับผมมันก็ปวดขึ้นแรงแรงแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ แล้วไปหาหมอหมอก็บอกว่าอาการปกติดีแต่ว่าอาจจะพักผ่อนน้อยครับผม
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
คุณหมอให้ยาอะไรมากินไหม
ก็ยาแก้ปวดปกติครับผมถ้าปวดมากก็ทานคุณหมอก็บอก
อย่างนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับการอาการป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็พักผ่อนน้อยเหมือนคุณหมอบอกนั่นแหละ
ก็คืองานเราเยอะมากเลยเหรอช่วงเนี้ย
บางทีก็ เลิกดึกอย่างเงี้ยนอนทีก็ตีสามตื่นเจ็ดโมงแปดโมงเช้าประมาณนั้น
มีอาการปวดบ่อยไหม ปวดท้องอะไร
ไม่ครับผม
เป็นครั้งแรกเลยใช่
ครับ
ต้าวหยองอยากให้เล่า moment ตอนที่ซื้อรถให้กับที่บ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกรถป้ายแดงเลย
อ่า
เห็นบอกว่าจะร้องไห้เลย
มันเป็นความฝันคือยังไงคะ
ก็ เห็นพ่อเห็นพ่อบ่นตั้งนานแล้วครับผมตั้งแต่ ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่แหละที่พ่อบอกว่าอยากได้รถสักคันหนึ่งเผื่อแบบพาแม่น้องไปหาหมออย่างงี้ก็แล้วก็ ตอนนั้นตังตังยังไม่มีเท่าไหร่ก็เลยก็เลยเก็บเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนจนมีโอกาสได้กลับได้กลับไปเซอร์ไพรส์กับพ่อกับแม่ครับผมก็คือซื้อรถให้ครับ
อันนี้คือซื้อเงินสดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเก็บเงินนานไหมคะกว่าจะได้คันเนี้ย
นาน <chuckles> นานครับ
มันเป็นความภูมิใจยังไงคะแบบคือ ทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผม คือจริงๆจริงๆแล้วฐานะผมก็ไม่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 มีนั่นแหละครับผมก็ คือเราเราทำงานด้วยด้วยตัวเราเองอย่างงี้เราก็ เป็นอีกอีกหนึ่งหนึ่ง ที่พ่อแม่ภูมิใจอะครับ
เห็น เห็นบอกว่าเรา วินาทีนั้นจนจะกลั้นน้ำตาไม่ได้ แต่ไม่อยากให้พ่อแม่เห็นน้ำตาเรา
ใช่ครับเพราะว่าคือคือหนึ่งถ้าถ้าเห็นแล้วอย่างเงี้ยพ่อพ่อกับแม่อาจจะคิดเอ่อเห็นว่าเราเราเราเหนื่อยอย่างเงี้ยเราแบบบางทีเราท้ออย่างงี้เราก็ไม่อยากให้พ่อแม่รู้เผื่อ คือไม่อยากให้พ่อแม่คิดคิดตามคิดไปด้วยอย่างเงี้ยเวลาไปงานอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนที่พ่อแม่เขาเขาเห็นนะคะเขาพูดอะไรกับเราไหมคะตอนนั้น
คือต่างคนต่างพูดไม่ออกเลย
แล้วเขาก็ดีใจใช่ไหมคะ
ก็คือมองหน้ากัน
ถ้าพูดแล้วจะร้องเลยใช่ไหมครั
จริง
<laughs> ใช่
บ?
จริงๆคือรถคันนี้เป็นรถของครอบครัวใช่ไหมคะแต่ก็จะมีรถในความฝันของต้าวหยองด้วย
ใช่ เออ <chuckles>
จะมีซื้ออีกคันเร็วๆนี้ไหมคะ
ยังยังครับต้องหาเงินไปก่อน <chuckles>